When you're close to tears, remember someday it will all be over. One day we're gonna get so high. 'Cause we are gonna be forever, you and me. You will always keep it flying high in the sky of love. You're a carousel, you're a wishing well, and you light me up when you ring my bell. You're a mystery, you're from outer space, you're every minute of my every day. And I can't believe that I'm your man, and I get to kiss you, baby, just because I can. Whatever comes our way, oh, we'll see it through. And you know that's what a love can do.
ตกเดียวดายกลางทะเลทรายกลางมีไฟแผดเผา ร้อนเหลือเกินร้อนเหลือเกินฉันแทบยืนไม่ไหว ใจยังรอคอยใครบางคนคนที่คงมีใจ เหงาเหลือเกินเหงาเหลือเกินท้อจนอ่อนล้า ฉันเป็นดอกไม้กลางทะเลทรายขาดคนที่มาเข้าใจขาดฝนมาทำให้ชุ่มฉ่ำขอให้ฝนร่วงลงมารอที่ฉันที่กลางใจ ฉันไม่คิดวอนขอมากมาย ขอกระดาษแท้สักครั้งหนึ่งรักที่ฉันถึงดวงใจ ขอเพียงแค่ใจของใครสักคนเท่านั้น
ก็โตโตกันแล้วไม่ใช่เด็กอนุบาลไม่ใช่มัธยมม.1ถึงม.2ก็โตโตกันแล้วไม่ใช่เด็กเล่นขายของไม่ใช่ที่ทดลองลองทำตัวหลายใจ รักจริงๆไม่อยากไปชวนใครมา รักเล่นๆชวนกันไปเล่นที่อื่นไป อย่ามา แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยให้วันเวลาดีๆเป็นเพียงแค่ After all ทุกอย่างคงต้องเดินต่อไป แต่ก็ฉันต้องรอให้เธอกลับมาเริ่มใหม่ คงไม่ทัน ตัวหนึ่งฮะ
เลี้ยงพันธุ์อะไรคะ
ไซบีเรียนครับ
ไซบีเรียน
ชื่อน้องเบบีฮะ
น้องเบบี
ตัวเมียทุกคนจะรู้จักนะน้องเบบีถ้าตามอินสตาแกรมผมนะครับก็จะรู้ว่าน้องเบบีน่ารักมาก
ครับผมตอนช่วงนี้ก็ จะไปทางด้านหนังครับ
อ๋อเล่นหนัง
กำลังจะกลับไปเรียนแล้วค่ะ ใช่เพราะว่าหนูเรียนวิศวะค่ะมันเรียนยาก
สาววิศวะเหรอเนี่ย
ที่ไหนคะ
พระจอมเกล้านครเหนือค่ะ
แล้ววันนี้เดี๋ยวพี่มีอาหาร SmartHeart ให้หมาที่บ้านด้วย
นี่เดินทางกลับบ้านด้วยปลอดภัยนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมเอาใจใส่ดูแลกับสัตว์เลี้ยงของท่านนะครับ เพราะเขาก็เป็นเพื่อนเราจิตใจเราเหมือนกันนะครับผม งั้นก็วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่มาในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเค แล้วขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆจากบ้าน AF10 ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ